สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ ต้อนรับวันครูด้วยคำศัพท์หนึ่งค่ะ ที่ฮิตติดปากคนไทยณตอนนี้เลย นั่นก็คือคำว่า mentor นั่นเองค่ะอ่ะ mentor แนทมาแล้วค่ะไม่ใช่สิ แล้วคำว่า mentor จริงๆ แล้วแปลว่าอะไร เพราะคำว่า mentor mentor M E N T O R mentor แปลว่าผู้ให้คำปรึกษาค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะจะใกล้เคียงมากกับคำว่า coach กับคำว่า trainer และทั้ง 3 คำนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คำว่า trainer trainer T R A I N E R trainer คือหมายถึงครูฝึกนั่นเองค่ะ ซึ่งครูคนนี้นะคะก็จะมีความรู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วก็จะนำมาถ่ายทอดให้กับผู้ที่มาเรียนกับเขานะคะ ส่วนคำว่า coach coach C O A C H coach ไม่ใช่กระเป๋าโค้ชนะคะ แต่โค้ชในที่นี้หมายถึงครูฝึก โดยเฉพาะที่เรานึกถึงบ่อยๆนะคะ ก็คือโค้ชด้านฟุตบอลหรือด้านกีฬาต่างๆ ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมากกว่าเทรนเนอร์ตรงที่ว่าจะใช้เวลากับลูกทีมมากกว่า แล้วจะผลักดันเพื่อให้เขาเนี่ยทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ไปตามเป้าหมายที่เขาวางไว้นั่นเองค่ะ และถ้าจะบอกนะคะว่าฉันดีใจมาก ๆ เลยที่มีเธอเป็น mentor นะคะ เราสามารถพูดได้ว่า I'm glad to have you as a mentor. I'm glad to have you as a mentor แปลว่าฉันดีใจมาก ๆ เลยที่มีเธอเป็น mentor นั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะ ถึงข้อแตกต่างระหว่างคำว่า mentor trainer และคำว่า coach แล้วนะคะ ตอนนี้คงจะไม่สับสนกันแล้วนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้กันเจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ